โอ้บูมิ hmm. that, mm ่ง hmm. uh ังยังสดฟรีชิ่งอยู่น่ะมันแวันองด้วยนนั้ันกจะมู่ัวอเวอร์ค่ะดีไซด์ดิดีไซด์แดดนะบีไซด์แดดคตรงพิ i เชอ์นะ เลเบลเอธิโอเปียแชมเลโซกูดค่ะคำทุจอยวิทย์อาร์อา LP ไลฟ์แอนด์แชร์พีดมเคไปยืนเลยเลยคะ่ะลูก girl. <laughs> uh, <laughs> มิสซิสซิปปีเกอร์ถือให้คุณแม่หน,น่อยค่ะถือให้คุณแม่หน่อยจ้าพีเซนเตอร์ของเราค่ะ นี mm ่เอธิโอเปียเยกัชีอ่าเอ็มเคสปลสิเยกชีสปีกผิดบีคอสเอ็มเคซดอะเยกัชเยกัชเยกัชอาเกนเยกช <laughs> it's hard for anybody to say. Yeah, One hard for us to say too. Hard for me too. Uh, uh, Eat some? Mm -hmm. Like chef eat every We plan to send to uh, Thai to mm -hmm. Free coffee. พรีเมียมกาแฟสเปเชียลตี้กาแฟเอธิโอเปียโยกิช็อปาทุเดย์ไมฮานี่ทูโรดเอธิโอเปียโยกิช็อปเย่โอ้โหล็ออเดยนะคะ อืมเอาเอลิส huh. ป no? mm ีอ hmm. uh ่าเราทำไม่ไ huh. ด yes. ้หลายสูตรเราทำเทเวลเนาะเทเวลอ่าอ่าฮะนี่หมายถึงพอ over ค่ะพอ over นะคะมีง่ายง่ายเลย Sixty pour over. Pour over. That's mm. what this is—a V60 with a filter, uh. so it makes it real clean and fresh. Mm. And then we have a, another one over here. It's a hario It's you can pour over here too, but it just has a screen filter. You can do more. It's a pour over also. Mm. Then I have pour over that screen, Stanley. Uh. If you go camping or you could use at home, it's got its own internal filter. Yeah. And it's good too. It's right. not as clean. The paper makes it a little cleaner, but you lose the oils too when you use paper. Uh... You lose the oils out of So some of the sweeter ones you don't really want to use a paper, you will lose the oils. Oh you uh... love me but a อสวัสดีค่ะเมื่อกี้ไม่ค่อยไม่ค่อยสวัสดีครับเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะเพราะว่าเครื่องมันต่อบลูทูธเข้าไปที่อันนั้นนี่เอง เข้าไปที่รถยนต์นี้เองจ้าโอ้ยกว่าจะคิดได้ก็ปิดไหลแล้วนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะโรสเตอร์หลายรถเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมการคั่วบดกาแฟกันนะคะจ้เาเชลหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจอกันคะ่ะ thank you for watching นะคะเดี๋ยวเจอกันคะ่ะได้คอฟฟี่แล้วอ่า เบสสามคอฟฟี่ค่ะ